ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Forza Horizon 4 นะฮะ เกมขับรถที่สมจริงที่สุดในจักรวาลของผมแล้วกันนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาตังค์ฮะ หาตังค์โดยการประมูลรถนะฮะ วิธีการ ประมูลรถนั้น มันจะต้องเลเวล 20 ขึ้นไปครับ ประมาณ 20 กว่าๆแล้วเล่นไปเรื่อยๆ มันก็level up เองฮะครับ รอบๆเมืองฮะ จะมาบอกง่ายๆเลยแล้วกันฮะ รถจะมี 3 รุ่น ที่มันราคาดีมี ตอนนี้มี Toyota AE 86ครับ Toyota AE 86เราเข้ามาที่ตรงนี้ฮะ ตรงที่ประมูล Auction House ฮะ แล้วก็ Search Car แล้วก็ใส่รุ่นยี่ห้อรถไป Toyota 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 คือ แล้วก็เลือกโมเดลรถฮะ โมเดลเนี่ยฮะ Toyota Trueno เนี่ยฮะ กดมาไม่เจอไม่ต้องตกใจเพราะมันเป็นรถหายาก ซึ่งนานๆทีมันจะมีมา แล้วก็กดกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็กด confirm ก็ไม่มี กดกลับไปเรื่อยๆ บอกไว้เลยว่ามันนานๆทีจะหลุดมานะฮะ เนี่ยฮะ นานๆทีมันจะหลุดมาสักคันหนึ่ง มันจะหลุดมาประมาณสัก บางทีก็แสนเดียว บางทีก็ล้าน2 ล้าน3 ล้านอย่างเงี้ย ราคาอยู่ที่สูงสุดมันประมาณ8 ล้านถึง20 ล้านนะฮะ เรามาเก็งประมูล เก็งราคาประมูลเอาฮะ กดไปเรื่อยๆครับ เราจะหาอยู่3รุ่นฮะ มันมี Toyota E86 มี แล้วก็ Ferrari นะ Ferrari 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 อ่ะเนี่ย Ferrari รุ่น 599 XXE ฮะ เนี่ยครับ รุ่นคันที่ผมใช้อยู่ มันก็จะไม่เจอเหมือนกัน มันก็ต้องกดเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ยฮะ กดไปเรื่อยๆ อันนี้อยู่ที่ดวงล้วนๆครับ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถของใครเลย อยู่ที่ดวงล้วนๆ บางคนนั่งกดอยู่ 2-3 ชั่วโมงครับ จะได้มา คัน2คัน3คันแล้วแต่คน ซึ่งบางทีมันจะปล่อยมาในราคา เต็มก็มี ในราคา ไม่เต็มก็มี ในราคาหลุดล้านกว่าอย่างเงี้ย2 ล้านเงี้ย ก็ควรซื้อฮะนี่ครับ กดไปเรื่อยๆฮะ ถ้าราคาน้อยกว่า8 ล้านเนี่ย กดซื้อเลย แต่ เริ่มต้นเราจะไปหาเงินมาจากไหนล้านกว่าบาทใช่ปะ ถ้าเราซื้อแบบ Ultimate Edition ของ Forza นะฮะ มันจะมีภารกิจที่ได้เงิน10 ล้าน ซื้อตัวเต็มแบบว่า แบบ Ultimate เลย แต่ถ้าอยากจะหาเลือกต้นประมูล ผมแนะนำฮะ เป็น Ford Raptor ครับ Raptor มีขาย เรามาแต่งราคาแต่งเต็มๆ มันก็จะได้ประมาณ เนี่ยฮะ แต่งลายอย่างเงี้ยแต่งลายมาขายบางทีเราไม่ต้องแต่งเครื่องก็ได้เรามาขายแบบแต่งลายแต่ง จัดลายอะไรพวกนี้ฮะ จัดลาย วิธีแต่งลายเขามี น่าจะมีสอนกันนะมะ ใช่ไหม เนี่ยฮะ Apply by New เนี่ยฮะ แต่งลาย มันก็มีเลือก นะเขาน่าจะมีสอนนะฮะแต่ว่า วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาตังค์แบบลวกๆฮะ เนี่ยครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งHonda ไหนล่ะ Honda Civic FK 18 นะฮะ ไม่เจอเหมือนกันนะเพราะมันเป็นรถหายากราคาสูงพวกนี้ ช่วงนี้เขาน่าจะเก็งกำไรกันอยู่ กดไปเรื่อยๆครับ สักวันมันต้องเจอ ถ้าเรานี่ไงเจอแล้ว ชิบหายกดไม่ทันแน่เลย โอ้โหไม่ทันจริงด้วยโอ้โหมันปล่อยมาในราคาถูกมากเลยเนี่ย 32,000 เห็นไหม ราคาตัวนี้มันก็จะประมาณ8 ล้านเหมือนกันวะไม่ถึงน่าจะไม่ถึงวะผมไม่มั่นใจว่าราคาอะไรสูงสุด ที่มันลงขายได้นะ มัวแต่ กดเล่นๆโถ่เอ้ยพลาดได้ไง เอามาอีกรอบ <laughs> เน็ตต้องเร็ว แล้วกดยังไงให้ทันเขาอะ การประมูลนี่คือ ความสามารถเหมือนกันนะในการช่วงชิงจังหวะ หลังจากที่มันรถโผล่มาถ้าเราเบื่อที่จะมาหาเราก็ไปขับรถเล่นก่อนนะ ไปขับรถเล่นกัน ลุย หลังจากที่เราเบื่อขับรถแล้วเราก็ไปประมูลต่อ <laughs> เนี่ยฮะ กดประมูลไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็โผล่มาสักคันสองคันน่ะแล้วแต่ดวงเรา ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับ ในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เหมือนเรา ถูกหวยซื้อหวยสักงวดหนึ่งนานๆจะเจอทีอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเมื่อกี้เจอแต่กดไม่ทันเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนรุ่นอื่นอ่ะต่อไปก็ สลับอยู่3รุ่นครับโตโยต้าเต้าหู้ครับ รถเต้าหู้ทาคุมิ เนี่ย ไม่มี แล้วก็ไปเปิดเฟอร์รารี่ สลับอยู่อย่างเงี้ยฮะ เอาลืมกดที่ไหนลืมเลือกโมเดล599 EX X E โอ้ นี่ไง10 ล้านเห็นไหมฮะราคามันเก่งอยู่ที่10 ล้าน บางทีเราประมูลไม่ถึงไม่ถึง10เรามาขาย10อย่างเงี้ยก็ได้ฮะ อย่างผมประมูลมาเท่าไหร่วะ4 ล้านมั้ง กำไรละ6 ล้านไหม เหนือเลย สักพักเดี๋ยวก็ออกแล้วเนี่ยเห็นไหมมาใหม่มาคันใหม่ละมันออกง่ายคือคนรวยๆเขารอกดซื้ออยู่แล้วครับเขารอกดไปเก็งราคา เก็งราคาได้ถึง20 ล้าน โอ้โหลงกระจายเลย ช่วงนี้มันลงขายใน Steam ราคาน่า จะขึ้นนะ เพราะก่อนหน้านี้เห็น8 ล้าน ใช่แน่เลย วันนี้เราจะเอาให้ได้สักคัน คันไหนก็ได้เต้าหู้ซีวิก เฟอร์รารี่ นี่ไงคันนี้ออกไปแล้ว ออกเร็วฮะ10 ล้านก็ออกโคตรเร็วเลยเห็นปะ ในกลุ่มฟอร์ซ่าไทยเราน่าจะมีหลายคนนะที่มีได้หลายคันอ่ะ กดไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ไม่รักก็พอ เปลี่ยนคันเป็นคัน Honda Civic 18 โอเค ไม่เจอสักคันเลยหรือไงวะ พลาดเลยเมื่อกี้ 32,000 โอ้โห คือรถพวกนี้มันเป็นรถ จาก กิจกรรมของแต่ฤดูกาลนะฮะ หน้าร้อนหน้า ใบไม้ร่วงใบไม้ผลิแล้วก็หน้าหนาว มันเลยเป็นรถหายากนิดหน่อย เราไม่เจอสักคันนึงไงวันเนี้ย ขอเหอะสักคัน เปลี่ยนรุ่นสลับอย่างเงี้ย น่าจะแห้วนะวันนี้น่าจะแห้ว วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรา ถ้ากดเข้ามาอย่างเงี้ยกด ถ้าเป็นจอ Xbox นะฮะกด Y กด Y แล้ว buy out รอเลย ถ้าเป็นคีย์บอร์ดเหรอ คีย์บอร์ดน่าจะกดตัว Y เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เลื่อนมาตรง buy out เลย งั้นมันไม่ทัน <laughs> เฟอร์รารี่โอ้โหสักคันถือวะ สำหรับบางคนน่าจะ เบื่อใช่มันน่าเบื่อ แต่ มันก็คุ้มนะถ้าได้มาสักคันสองคันเงี้ยอย่างผมนี้มีทั้ง3คันแล้วมั้งน่าจะใช่มั้งHonda Civic เนี่ย Type R แล้วก็ Ferrari มีแล้วแล้วก็ Toyota AE86 เนี่ยมีแล้ว มีครบทั้ง3คันแล้ว ขับเล่นเลยแล้วกัน โอ้ เอาจริงรถมันไม่ได้แรงอะไรหรอกฮะแค่มันเป็นรถที่มาจากในหนังเฉยๆ มันเป็นรถมันเป็นเลยกลายเป็นรถหายาก แข่งทั้งในชีวิตจริงทั้งในเกมเลยคันนี้ให้ตาย แต่เสียงอุบาทมาก มีแต่คนบ่น ภายในสวยครับ ให้ดูภายในกัน เราจะไปขึ้นเขาอากินะกันให้ตายเถอะ มันไม่ได้แรงอะไรเลยคันนี้ มันแค่เป็นรถคลาสสิกในหนังฮะ ถามว่าดิฟดีไหม <laughs> อยู่ที่คนขับล้วนๆฮะ ให้ตายเถอะ เอาละครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของนักแข่งทุกคนนะฮะ ในเกมนี้ ตรงนี้ฮะ หอคอยเอาไว้โดด ทุกคนต้องเคยผ่านที่ตรงนี้ฮะ เอาละครับวันนี้ การสอนวิธีหาเงินอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ